ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยิงไปนู่นเลย โจฮาร์ดไหลให้กับบาส ตรงนี้บาสไหลมาตรงกลาง ให้กับนุก ไปมี่ครับตรงนี้ค่อยๆเคาะบอลกันไป มียึกยักอยู่ส่งให้กับนุกแตะไปตรงนี้จะโดนแย่งไหมไม่ได้เข้าทางบาสอยู่บาสจะกระชากบาสให้นุกแตะติดฟ้องเอาแล้วเข้าทางพี่พันธ์ฟ้องหนึ่งบอลอยู่ไหลไปลูกนี้ติดนิดนึงเข้าทางจองอยู่ จองเปิดลูกนี้โจฮาร์ดตัดไม่ได้ ได้ไปลูกเตะมุมครับที่ตัวต่อ จอกเตะเข้ามาตรงนี้ จอกยกมาพี่ตั้มโอ้โหโดนมงโอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้ที่ออกไปข้างๆเฉยเลยโอ้โหก็โดนมง โอ้เก่งจะคอย่นเลยนี่ไหลมาลูกนี้เอาแล้วครับ ตามตัดบอลไม่ได้เข้าทางพี่พันธ์จะกระชากแล้วออกขวาไปให้เคนเฮ้ยคนละฝั่งเคนได้บอลแล้ว เคนให้กับเกม ไหลให้แทนตรงนี้แทนยังไงแทนยิงด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหเตะปัดบอลไม่ได้ได้ลูกเตะมุม อะไรเข้าใครเข้าเท้าอึ่งอ่างเข้ารองเท้าอึ่งอ่างเข้ารองเท้า อะไรวะ ไปแล้วลูกเกมเดินไปแล้วเข้าเอ้ยลูกนี้มีเหยียบบอลลื่นไป ลูกให้กับเคน แตะไปติดพิธานเอาแล้วจ๊อกไหลให้เอ็กซ์ลูกนี้คนเดียวโล่งๆเอ็กซ์ยังไงเอ็กซ์ยิงลูกนี้โอ้ยตรงตัวเฉยเลย เอ็กซ์จะเปิดเข้ามาให้ฟรองไขว้มาให้พี่ตั้มลูกนี้มีตัดไม่ได้เขานำฟองอยู่เอามาให้สวยแทนฟองไหลไปให้เคนเปิดเร็วทีเลยให้บาสตรงนี้โอ้โหบาสจะไม่ออกด้วยบาสไหลลูกนี้มาลูกไม่มีใครนี่ว่า เอาแล้วเต้ไหลให้กับพี่จ๊อก ไหลไปเอ็กลูกนี้คนเดียวเอ็กไงไหลพี่พันธุ์ คืนมาจ๊อก ยิงโอ้โหเรียบร้อยจ็อกกี้ ลูกนี้เหมือนทุลักทุเลแต่ยังเข้าไปได้ แล้วนี้เคนได้บอลตรงกลาง คือไหลมีเลย มีให้เคน ออกซ้ายไปที่นุก ยกไปแล้วลูกนี้พี่ตั้มแทงเข่าไว้เข้าทางแทนเอาแล้วแทนยังไงแทนจับบอลไว้ให้กับเคนจะกระชากเคนกระชากไปแล้วไหลไปตรงนี้ติดพี่ต้อมนิดนึง พี่ต้อมออกซ้ายมาที่พี่พันธ์โดนตัดไปได้เป็นลูกเตะมันจากข้างๆ พี่พันธ์คืนให้กับฟรอง ฟอง มองอยู่ฟองยกข้ามไปเลยลูกนี้เอ็กมงเช็ดลูกนี้โจฮาร์ดปล่อยออกหลังไปเลย โจฮาร์ดจะเพี้ยงเข้ามา หลอกเพื่อนอยู่ เอาละโจฮาร์ดตั้งก่อนลูกนี้ให้กับมี่ ยกมาแล้วลูกนี้ไม่มีใครลูกนี้โอ้โหเห็นกองเชียร์นึกว่าเป็นเพื่อนคนเดียวกัน มาแล้วพี่ตั้มไหลมาลูกนี้ให้กับฟรองจะกระชากแล้วฟรองไอ้หนุ่มกางเกงแดงโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหตัวไปถึงนู่นแล้วครับแต่กางเกงยังอยู่ โอ้โห กลับไม่ได้โอ้พางไม่ทันเลยตกใจอยู่เมื่อกี้นกแต่เข้ากลางนกยิงนี่ติดบล็อกนิดนึงเข้าทางบาสกระชาก บาสยังไปบาสถูกขิกบาสยังไปบาสยังมุดไม่ได้ เอาเข้าทางบาสอยู่บาสไขว้มาเข้าทางพี่ตั้มเตะออกไปเลยเข้าทางแทนจะ เอาละไปบาสไหลขวาไปที่เคนยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาพี่ตั้มยังไม่หลง ได้ไปลูกเตะมุมเข้าไป เคนจะเปิดเรื่อยๆเข้าไปลูกนี้พี่ต้อม โฉบตัดหน้าไปก่อนนี่ได้ยังได้อีกดอกนึง เคนจะเตะไปที่เคนไหลลูกนี้เอาแล้วจ็อกสกัดไม่ได้มี่เตะไปพี่ตั้มเบิ้ลเร็วพี่พันเบิ้ลไปที่เอาเฮียไม่มีใคร โอ้โหนี่เผื่อเยอะไปหน่อย มาที่โจฮาร์ดบอกว่าไปให้นุกดีกว่า นุกล็อกไว้ ให้กับมี่ เล็งแล้วมี่ยกขึ้นไปลูกนี้ไม่มีใครอีกแล้ว ครับเต้จะเปิดขึ้นมาให้กับ พี่ต้อม เล็งแล้ว ส่งสัญญาณแล้วพี่ต้อมยกไปลูกนี้โด่งๆพี่พันธ์มงเช็ดโอ้โห ไม่ต้องกรอบ เอาละบาสจะขึ้นทางซ้าย ออกทางขวาให้พี่นุก ไหลไปให้เกมลูกนี้เกมจับบอลลั่นนิดนึงเกมยังได้บอลอยู่บังบอลไว้ เกมคือหลังไปเลยที่แทน คือหลังไปที่มี่ ไหลให้พี่นุก ยังไปได้พี่นุกโอ้โหสับขานี้หลอกสวยโอ้ทีนี้หลอกเก่งไปที่เกมเปิดลูกนี้นุกไหลออกไปโอ้โหไม่ทันเลย เตะเข้ามาตรงนี้ให้กับพี่ต้อม ต้อมดึงแล้วต้อมดึงแล้วต้อมดึงแล้วต้อมยกไปยาวๆลูกนี้พี่ผานจับบอลสวยแล้วโอ้โหแต่บอลลั่นออกไปถึงแทน เอาแล้วที่มี่ม้วนมีเทิร์นมาแล้วให้กับเคน ไหลกลับมาพี่ตั้มตัดกันไม่ได้เอ็กเอาแล้วโตกลับแล้วลูกนี้ไหลให้กับฟรองยิงลูกนี้ติดโจฮาร์ดโอ้โหโจฮาร์ดไม่เซฟไม่ได้แล้ว เอาแล้วแย่งกันสองคนตรงนี้ไหลมากับพี่ตั้มยิงเอ้ยยิงหรือใจโอ้โห โอ้โหเฮียงงเลยตรงนี้ หลอกจะยิงแต่ไม่เป็นจ่ายตรงนี้ ไปแล้วแทนเข้ามาที่เคนไหลให้กับบาสเอาแล้วบาสจะโดดทางเรียบบาสทางซ้ายบาสตักเข้าใน บาสไหลออกขวามาที่มี่ แตะไปลูกยิงด้วยขวาโหชนเสาข้างนอกไปเลย เต้บอกยกมาลูกนี้เอ็กแปะเข้าไปให้จันพันข้ามหลอกสวยแล้วนี่ไหลให้จ๊อก จ๊อกดึงมันไว้จ๊อก เตะไปติดคู่ต่อสู้ใครวะจำชื่อไม่ได้ พี่ต้อมไหลให้จ๊อก เมื่อเร็วที่ตรงนี้ฟ้องยังไปได้ออกไปแล้วนี่ออกไปแล้วเอ้ยออกไปแล้วนี่ออกไปแล้ว คือหลังไปก่อนลูกนี้ มาแล้วมาที่พี่ต้อม ไหลไปจ๊อก จ๊อกเข้ากลางไปฟรองเบิ้ลเร็วหรือยิงวะเนี่ย อ๋อเอาแฮนด์บอล พี่ต้อมไหลกับพี่ต้อมก่อนนี่ ไหลไปที่จ๊อกทางขวาจ๊อกเบิ้ลเร็วทีที่ฟรองไหลจ๊อกจ๊อกเบิ้ลเร็วให้ฟรองจะล็อกเข้ากลางจ๊อกไหลมาทางซ้ายตรงนี้พี่พันธ์ไหลคืนมาเอ็กคืนไปพี่พันธ์ติดนุกติดแทน แทนล็อกไปแล้วแทนแต่เข้าในแทนไปแล้วแทนไหลทะลุช่องมาพี่ต้อมตัดไปได้เอาแล้วจ๊อกได้โตกลับแล้วนี่ฟรองไหลจ๊อกทีนึงจ๊อก ยกเข้ามาเอ็กจับซ้ายยิงขวาโอ้โหไม่ต้องกรอบ โจฮาจะเตะเข้ามานี้เก็บบอลอยู่ หาบอลไม่เจอ แทนเล็งแล้วแทนบอกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มาที่นุกมาแทน แทนเลี้ยงกินตัวขึ้นไปเรื่อย แทนทะลุช่องไปโอ้โห ไม่โดนเฉยเลย โอ้กองหลังเหมือนกันหมดเลยตรงนี้ไป เกมว่าจะครอปไปได้ไงคนเดียว พี่ตามเตะไปหาเขาเฉยเลยตรงนี้โอ้ยเป็นไอ้ฟองบังไปก่อนตรงนี้ ฟองกระชากไปแล้วนุกแตะตัดไปได้หาทางพี่ต้อมตับบอลก่อนตรงนี้ ไหลให้กับจ๊อกจ๊อกคืนพี่ต้อมแตะบอลลูกนี้ยกข้ามไปเลยลูกนี้เอ็กกระโดดมงโอ้โหโอ้ยลงไปนอนแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้กระโดดมง มาแล้วมี่นาทีสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้ว แทนออกซ้ายไปที่บาส บาสกระชากบาสไปเคนจะแหวกติดพัวพันไปไม่ได้ไอ้หนุ่มเกงแดงเอาละเอ็กคนเดียวเอ็กล็อกเข้าขวาเอ็กยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้ลูกนี้ล็อกไม่น่าไปได้ลูกนี้ นุกเลงอยู่นุกเลงอยู่ นุกไหลให้กับเคนเอาแล้วเคนมีพื้นที่แล้วเคนโยกซ้ายโยกขวาไปขวายิงตบเข้ามาข้างในติดพี่ต้อม จำได้บอลอยู่ไหลออกขวาไปเลยที่จ็อกเอาแล้วมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะไหลไปที่ฟอง หมุนทีหนึ่งฟอนยิงเลยลูกนี้ หมดเวลา
Thank you for watching.
เดี๋ยวซีตำรวจลงต่อ
Subscribe to my channel.